ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ทำดีมีคนรู้วันนี้เรามาร่วมลงพื้นที่กับกิจกรรมททบ.5 ลงพื้นที่ส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ประชาชนในชุมชนหนองจุฬาเขตจตุจักรกรุงเทพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เมื่อไม่นานที่ผ่านมาค่ะนำโดยพลโทสกล โชติปัทมนนท์รองผู้อำนวยการใหญ่สายงานบริหาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ผู้ประกาศข่าวททบ.5 และดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ คณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและกิจกรรมพิเศษ อันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมสมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่แจกสิ่งของในกิจกรรมททบ.5 ช่วยผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ณ ชุมชนหนองจุฬาเขตจตุจักรกรุงเทพจำนวน 180 ครัวเรือน เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็นจากองค์กรต่างๆ อาทิ สมาคมนามทาลีสังคัตแห่งประเทศไทย กลุ่มธุรกิจ TVP บริษัท Neo Corporate และบริษัท ICC International โดยเครื่องสำอาง BSC เป็นต้น ที่นำสิ่งของมาร่วมบริจาค เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่คนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดี เพื่อช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน รวมถึงอาหารหรือเครื่องดื่ม แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย ผู้ยากไร้ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สำหรับกิจกรรมททบ.5 ช่วยผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมที่ทางสถานีจัดขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือและทำประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวม ตามแนวทางการดำเนินงานของสถานี ในการเป็นทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคง พร้อมนำคุณค่าสู่สังคมไทยค่ะ
ภูมิใจตื่นเต้นดีใจแทนลูกบ้าน ที่มีของเป็นเรื่องเป็นราวเป็นของที่ชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเยอะมีของที่มีประโยชน์อยากขอบคุณกองทัพบกช่อง 5 ขอให้เรตติ้งสูงๆนะคะกองทัพบกช่อง 5 ค่ะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์